โอเค เราก็มาเริ่มวาดกันต่อเลย ครั้งที่แล้วที่เอาเป็น อี พี หนึ่งไป เพราะว่าแบตผมเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ลงไปในคำอธิบายแล้วก็กรุณาไปอ่านด้วยเดี๋ยวนะครับ ปรับหางก่อน โอเค ทีนี้เราก็มาวาดรายละเอียดต่อ ทีนี้ก็แรงเงานะครับ ตรงนี้ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับกับทาบูนซอรัสเล็ก สำหรับครั้งนี้ บ๊ายบายและขอบคุณครับ ซับแนวส์ด้วย